อีกหนึ่งแต้มพี่น้อง ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับบ่าวนุพามากู้บ่วงครับพี่น้องหลังจากเมื่อวานใส่บ่วงไว้นะครับ มาลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้บ่าวนุสิหมานบ่นะครับไปพี่น้อง หลังแรก หลังที่สองครับ หลังที่สอง หลังที่สามกับบ่หมานพี่น้อง อู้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  โอ้หนูหน่อยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ เอาลังนี้ก่อน มาแล้วครับแต้มแรกครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนุปลดหนูกันครับ หนึ่งแต้มพี่น้องแล้วว่าตัวหน่อยนะครับ เดี๋ยวรุ่นตัวต่อไปครับพี่น้องมันได้ตัวใหญ่ขึ้นมานะครับ แต่กับบ่ฟ้าวเลยครับ <laughs> หนูหน่อยครับ ไปพี่น้องต่อไปครับ อีกหนึ่งแต้มพี่น้อง แต้มที่สองครับ หนูเท้าครับพี่น้อง สวยงามครับ หนูใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ทำงานแล้วพี่น้องบ่าวนุทำงานแล้ว ใส่ใหญ่ครับ ยังหมานครับ ใส่ใหญ่มาแล้วครับ แต้มที่สามพี่น้องโอ้ ยังหมานเลยบัด ไซส์ใหญ่นะครับ มาแล้วครับ ไปพี่น้อง ต่อไปครับ นี่บ่าวนุใส่ไว้นี่นะพี่น้อง ลากไปพุ้นนะครับ ไปพี่น้อง ต่อไปครับ ไปพี่น้อง สามแต้มแล้วครับ ถือว่าหมานนะครับ มาได้ตัวใหญ่ปิดท้ายพอดีครับพี่น้อง ว่ามันหนูใหญ่อยู่ว่ายั่งอยู่นี่พี่น้อง เพราะมันหมายเก่าเขาเจ้า ไปครับพี่น้อง ไปต่อครับ เดี๋ยวบ่าวนุไปเริ่มมาจากพุ้นก่อน หมายสุดท้ายสำหรับมื้อนี้นะครับ ยังบ่โดนพี่น้อง ยามบ่วงแล้วเลยเด้อพี่น้อง ก็ถือว่าหมานครับสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้อง ได้สามโตครับ หนูใหญ่ตัวหนึ่ง หนูเฒ่าตัวหนึ่ง แล้วก็หนูน้อยตัวหนึ่งครับ อีกตัวที่สี่เนี่ยปล่อยเลยพี่น้อง มันน้อยเกิน <laughs> มันรอดเข่ง <laughs> ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ เข้ามารับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนุนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวนุขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ